สวัสดีครับมาอยู่กับรายการครัวซับนรกนะครับ วันนี้เราจะมาทำ แกงกะหรี่หมูทงคัตสึแบบบ้านๆนะครับขั้นตอนแรกก็ทุบหมูลงไปแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปใส่เยอะๆชอบเยอะก็ใส่เยอะแล้วก็ใส่พริกไทยดำบางคนสงสัยว่าทำไมใส่หลายพริกไทยจังก็บอกกับผมชอบนะครับมันหอมแล้วก็ใส่เกลือลงไปชึบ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 ซับเค็มก็ไม่ต้องแดก แล้วก็มาเทแป้งโกกิลงไปนะครับหรือว่าแป้งทอดกรอบนะครับแล้วก็เทเกล็ดขนมปังลงไป แล้วก็ตอกไข่ครับโอ้โหโชว์ตอกมือเดียวเฮ้ยมันไข่แตกด้วยไอสัตว์ แล้วก็ตีนะครับเสียงดังต๊อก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 ครับจะตีไข่แรงระวังจุก แล้วก็เอาน้ำมันของเรานะครับ มาใส่ในกระทะนะครับ แล้วก็ตั้งไฟไว้เนี่ยแล้วก็หมูที่เราทำนะครับ มาชุบแป้งนะครับ ชุบเสร็จแล้วก็เอามาชุบไข่นะครับ นี่ ชุบทั้งสองด้านเลยครับ แล้วก็ เอามาใส่เกล็ดขนมปังที่เราเทไว้นี่ เนี่ยแล้วก็พลิกไปพลิกมานี่พอไฟเริ่มร้อนแล้วก็ใส่เลยครับ มันก็จะเดือดอย่างนี้ปุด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 อย่างนี้ นี่แล้วก็พลิกไปพลิกมาครับ จนแบบมันเริ่มสุกนะครับถ้าสุกแล้วมันก็จะออกเหลืองๆอย่างนี้นี่ครับนี่เริ่มสุกต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ นี่แล้วก็เอามาพักไว้นี่ครับ นี่ครับหมูทงคัตสึเราโหเย็ดเข้โคตรสวยเลย เนี่ยแล้วก็มาทำแกงกะหรี่ของเรานะครับนี่ขนาดทำก็จะมีหมาโง่มาดูนะครับนี่เพราะว่าหิวข้าวครับไม่ได้ให้ข้าว นี่ครับแล้วก็เอาแครอทมาหั่นเป็นลูกเต๋านะครับบางคนถามว่าลูกเต๋านี่ต้องมีเลข1เลข2เลข3หรือเปล่าไม่ใช่นะครับคนละลูกเต๋าครับแล้วก็นี่ครับเอามานี่เอามันฝรั่งครับมาสับเป็นลูกเต๋าเอาชิ้นใหญ่กว่าแครอทนิดนึงนะครับเนี่ย
ต้องบอกว่าเอาไปล้าง
แล้วก็หั่นหอมใหญ่นะครับนี่หั่นชุบชึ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 บอย่างนี้อันนี้หั่นยังไงก็ได้ครับนี่ครับแล้วก็เติมน้ำมันลงไปนะครับแล้วก็เอาหอมใหญ่ของเรามาผัดนะครับนี่ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับจนหอมใหญ่มันเริ่มสุกนะครับเนี่ยครับเริ่มสุกแล้วนะแล้วก็เติมน้ำลงไปนี่ครับ ทำง่ายๆครับนี่ครับเติมน้ำลงไปชึบแล้วก็เอาแครอทกับ มันฝรั่งของเราลงไปนี่ครับแล้วก็ คนๆนี่ครับแล้วก็ปล่อยให้มันเดือดครับจนมันฝรั่งเริ่มสุกนะครับเนี่ยครับแล้วก็เอาก้อนแกงกะหรี่ที่เราซื้อมาลงไปนะครับเราสามารถซื้อได้ที่แมคโครนะครับนี่ครับ1แพ็คมันก็จะมีอยู่2ซองนะครับซองหนึ่งมันก็จะมีอยู่4ชิ้นนะครับเนี่ยแล้วก็ใส่ลงไปสัก2ชิ้นนะครับถ้าเราชอบเข้มข้นมากแล้วก็ใส่เยอะกว่านี้นะครับแต่ผมแบบกินแบบไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะแล้วก็ใส่ไป นี่ครับนี่แล้วก็ คนๆไปจนก้อนมันละลายครับเนี่ยครับถ้ามันเริ่มหนืดๆไปแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ เนี่ยใส่พริกไทยลงไปนิดนึงนะครับเพื่อความหอม เนี่ยครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปครับถ้ารสชาติมันยังไม่เค็มนะครับแล้วก็ใส่ลงไปเนี่ยครับนี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับแกงกะหรี่เนี่ยแล้วก็ตักข้าวมานะครับบางคนอาจจะใช้ข้าวญี่ปุ่นก็ได้นะครับแต่ผมไม่มีนะครับผมเลยเอาใช้ข้าวสวยนะครับ นี่ครับนี่ก็ตักเข้าไปลงนี้ฟืบฟืบฟืบนี่ครับแล้วก็มาหั่นหมูที่เราพักไว้นะครับนี่หมูทงคัตสึของเราหั่นชึบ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 อย่างนี้เลยชึบชึบชึบเนี่ยเป็นเส้นนะฮะแล้วก็เราก็เอามาใส่ตกแต่งจานนะครับนี่ โอ้โคตรสวยครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัตสึแบบบ้านๆนะครับทำง่ายๆกินแบบคนเดียวนะครับนี่ครับแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยว่ามันรสชาติเป็นยังไงครับนี่ครับ
เอาน่ากินไหม
น่ากินครับผม ลองแดกเข้าไป รสชาติเป็นไง รสชาติอร่อยครับดูจากหน้าตากูนะครับแม่งโคตรอร่อยเลยนี่ครับแล้วก็ลองอีกคำครับคำเดียวไม่สะใจนะครับนี่ครับนี่ลองเอาให้หมาที่บ้านชิมมั้งครับหมานี่ครับเดินมากินแล้วครับ
ได้นะครับเลยนี่เลย เอาให้กินกินไหม
เอาไงเป็นไงเป็นไงไอ้สัตว์
กินก็
เอาสรุปไม่กินนะครับผมเดินหนีนะครับผมหมาไม่แดกครับ
ไปนะครับ